Fcci Strawberry ประเก็นและแผ่นครัชที่แชมป์มั่นใจ
ดาวขวามือ88นรงศักดิ์ ศักดา90มาแล้วลำเดียวเองนะครับ90ยังมีลุ้นอีกนะ พัฒนาพงษ์บุญเมืองนะครับ เดี๋ยว ผมไม่มีอ่ะ28กับหมายเลข83 83พงพันธ์ใจขาวนะครับ สาย39ครับจิรวัฒน์การดี102อนันต์พุทธรักษา วันพรุ่งนี้ยังมีการแข่งขันอีก1วันนะครับและชมนักแข่งระดับมือหนึ่งของเมืองไทยครับ วีรยุทธ์เจริญเกียรติคุณกิติพงษ์อานบัวทองกิติพรอานบัวทองธงชัยรักขุมแก้ววัดช่วยชู ขวา89ณรงค์ศักดิ์ศักดาครับ ณรงค์ศักดิ์ว่าไงณรงค์ศักดิ์ทะเลจะทะลุหรือไม่ครับมาทะลุไปหนึ่งคันนะครับ อันนี้คันลำสุดท้ายแล้วครับ90เท่านั้นนะครับ98ครับขวา99 98 99นะฮะณรงค์ศักดิ์ศักดามาวิ่งใหม่ครับเวลาไม่ตัดครับ หมายเลข89ครับณรงค์ศักดิ์ศักดามาวิ่งใหม่ครับเพื่อการแข่งขัน ออกวีรยุทธ์เล็กคำ นี่ทะลุกันเยอะครับ จะมีอีกหรือไม่หรือว่าจะทะลุ ทางกิตนันพงศ์วิบูลย์นะครับ รถมันแรงครับออกแล้วเบรกนิดหน่อย โอเคครับผมสาย72อนุศักดิ์ ชูหมา แพ็กเกจ11 วินาทีนะครับนักรบสนามได้แล้วครับแพ็กเกจ11 วินาที โอ้ ปริญญาขวัญเกิด 11.05 ครับวันนี้โอ้โหมาแล้วครับ
ช็อตเด็ดสนับสนุนโดย ประเก็น Fcci สตรอเบอรี่ประเก็นที่แชมป์มั่นใจ